สวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนครับ ผม RED-MOON และหนังที่ผมจะนำมาสปอยในวันนี้มีชื่อเรื่องว่าสิงหาสับ หนังเรื่องนี้ออกฉายในปี 1974 เรื่องราวของกลุ่มวัยรุ่นที่แวะไปดูบ้านเก่าที่เคยอยู่ในสมัยเด็ก แต่แล้วความซวยก็ได้เกิดขึ้น เมื่อพวกเขาหลงเข้าไปในบ้านหลังหนึ่งที่อยู่แถวนั้น โดยที่ไม่รู้ว่าบ้านที่พวกเขาเข้าไปเป็นของครอบครัวฆาตกรโรคจิต หนังจะเปิดมาที่เมืองแห่งหนึ่งในเท็กซัส ซึ่งที่นี่กำลังมีข่าวถึงเหตุลักลอบขุดศพในสุสานแถบชานเมืองขึ้นมา และขโมยเอาชิ้นส่วนของศพไป เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทำให้ชาวเมืองต่างพากันไปที่นั่น เพราะกลัวว่าจะเป็นศพของบรรพบุรุษตัวเอง รวมไปถึงแซลลี่นางเอกของเรื่อง เธอเห็นข่าวก็เลยเดินทางมาเช็คดูหลุมศพปู่พร้อมกับเจอรี่แฟนของเธอ แฟรงคินพี่ชายที่ขาพิการเดินไม่ได้ และคู่รักแพมกับเคิร์ก พอไปถึงที่สุสานก็เต็มไปด้วยผู้คนที่มาพร้อมกับนายอำเภอ แซลลี่จึงไปตรวจดูหลุมศพก่อนจะพบว่ามันยังปกติดีไม่ได้ถูกขุดแต่อย่างใด จากนั้นกลุ่มวัยรุ่นก็ตัดสินใจพากันกลับ แต่ก่อนจะกลับพวกเขาจะแวะไปดูบ้านหลังเก่าที่แฟรงคินกับแซลลี่เคยอาศัยอยู่ในตอนเด็ก ระหว่างทางจู่ๆทุกคนก็ได้กลิ่นเหม็นเน่า ด้วยความที่แฟรงคินเคยอยู่แถวนี้ เขาจึงอธิบายให้เพื่อนฟังว่ามันคือกลิ่นของโรงฆ่าสัตว์ ปู่ของเขาเคยทำงานที่นั่น ในขณะที่แฟรงคินกำลังเล่าถึงความโหดร้ายเกี่ยวกับโรงฆ่าสัตว์ ก็ได้มีชายปริศนายืนโบกรถพวกเขา ทุกคนก็ยินดีที่จะรับชายคนนี้ไปด้วย ยกเว้นแฟรงคิน เขาคิดว่าชายคนนี้ต้องมาจากโรงฆ่าสัตว์แน่ๆ กลิ่นตัวของเขามันอาจรบกวนการเดินทางของพวกเรา แต่เพื่อนก็ไม่มีใครสนใจคำพูดของแฟรงคินครับ เพราะข้างนอกอากาศร้อนก็ร้อน การช่วยเหลือเขาเป็นสิ่งที่ดีแล้ว ทันทีที่ชายปริศนาขึ้นมาบนรถ ทุกคนก็สอบถามเขาว่ามาจากไหน เขาก็แนะนำตัวว่าชื่อนับบินมาจากโรงฆ่าสัตว์ ครอบครัวของเขาทำงานที่นั่น พอแฟรงคินได้ยิน เขาก็ถามว่าเดี๋ยวนี้เขาเปลี่ยนไปใช้ปืนลมในการฆ่าวัวแล้วหรือยัง นับบินก็บอกว่ามันเป็นวิธีที่ไม่ดี เขากับครอบครัวชอบใช้ค้อนทุบหัวมากกว่า และเขาก็เล่าเรื่องราวต่างๆต่อ แต่นับบินพูดไปหัวเราะไป จนกลุ่มวัยรุ่นรู้สึกว่าชายคนนี้ดูแปลกๆ เหมือนคนมีอาการทางจิต เคิร์กจึงบอกให้เขาหยุดพูด แต่แล้วเขากลับไปคว้าเอามีดในมือของแฟรงคินมากรีดตัวเองพร้อมกับหัวเราะออกมาอย่างมีความสุข ทุกคนที่เห็นก็ต่างพากันอึ้งในสิ่งที่เขาทำ พอนับบินเอามีดคืนให้ เขาก็หยิบเอากล้องถ่ายรูปในกระเป๋ามาถ่ายแฟรงคิน แถมเขาจะคิดค่าถ่ายรูปอีก แฟรงคินจึงปฏิเสธไม่รับรูปเพราะเขาไม่ชอบมัน นับบินได้ยินก็โมโหมาก เขาจึงเผารูปนั้นทิ้งก่อนจะเอามีดที่พกมาด้วยกรีดไปที่แขนของแฟรงคิน ทุกคนก็ต่างพากันตกใจและเริ่มทนไม่ไหวกับพฤติกรรมของเขา กลุ่มวัยรุ่นเลยตัดสินใจไล่ชายคนนั้นลงจากรถ ต่อมาแซลลี่ก็เข้าไปทำแผลให้แฟรงคิน ส่วนแพมเนื่องจากเธอเป็นคนที่ชอบการดูดวง เมื่อเห็นว่าทุกคนเพิ่งเจอเรื่องแย่ๆมา เธอก็เลยอ่านหนังสือทำนายดวงแต่ละคน ผลปรากฏว่าทุกคนดวงตกเหมือนกันหมด เวลาผ่านไปกลุ่มวัยรุ่นก็ไปแวะเติมน้ำมันที่ปั๊มแห่งหนึ่ง แต่เจ้าของปั๊มบอกว่าน้ำมันหมด รถส่งน้ำมันจะมาส่งพรุ่งนี้เช้า แฟรงคินจึงใช้โอกาสนี้ถามทางจากเขา คุณพอจะรู้จักบ้านเก่าของตระกูลฮาเดสตี้ไหม เจ้าของปั๊มที่กำลังจะกลับเข้าไปในร้าน พอได้ยินเขาก็เดินกลับมาบอกว่าอย่าไปยุ่งกับบ้านเก่าหลังนั้นเลย มันอันตราย บางทีเจ้าของเขาอาจจะไม่พอใจก็ได้ แฟรงคินได้ยินก็รู้สึกงง เขาจึงบอกว่าพ่อผมนี่แหละที่เป็นเจ้าของ แต่ถึงเจ้าของปั๊มจะรู้แล้วว่าบ้านหลังนั้นเป็นของใคร เขาก็ยังเตือนกลุ่มวัยรุ่นต่อ พร้อมกับชวนให้มานั่งกินบาร์บีคิวที่ร้านดีกว่า กลุ่มวัยรุ่นก็ขอบคุณสำหรับคำเตือน พวกเขาซื้อบาร์บีคิวจากเจ้าของปั๊มก่อนจะออกเดินทางจนไปถึงบ้านเก่าหลังนั้น ทันทีที่แฟรงคินลงจากรถ ด้วยความกังวลกับเหตุการณ์ที่ผ่านมา เขาก็ลงไปดูรอยเลือดที่นับบิ้นเขียนไว้ข้างรถ เจอรี่จึงพูดแซวไปว่าสิ่งที่ชายคนนั้นเขียนมันหมายความว่าเขาจะตามมาเอาคืนนายแน่ พูดเสร็จทุกคนก็เข้าไปสำรวจในบ้าน ทิ้งให้แฟรงคินนั่งกลัวอยู่ข้างนอกคนเดียว แฟรงคินเมื่อเห็นเพื่อนไม่รอ เขาก็รู้สึกนอยเพื่อนที่ไม่พาคนพิการอย่างเขาเข้าไปด้วย เขาพยายามเข็นตัวเองเข้าไปในบ้านอย่างทุลักทุเล พอเข้าไปได้ แพมกับเคิร์กก็ออกมาพอดี ทั้งสองจึงถามแฟรงคินเรื่องที่เขาบอกว่าแถวนี้มีสระน้ำ แฟรงคินก็บอกว่ามันอยู่หลังโรงนา ทั้งสองจึงตัดสินใจจะไปเล่นน้ำที่นั่น แต่พอไปถึงพวกเขาก็พบว่าน้ำในสระได้แห้งไปหมดแล้ว ขณะที่ทั้งสองกำลังจะเดินกลับ จู่ๆเคิร์กก็ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟดังมาจากบ้านหลังหนึ่ง เขาจึงชวนแพมไปที่นั่นเพื่อขอซื้อน้ำมันมาเติมรถ เมื่อเดินไปถึงบ้านทั้งสองก็ไม่เจอใคร มีเพียงเครื่องปั่นไฟที่ถูกเปิดทิ้งเอาไว้ เคิร์กจึงเดินไปเคาะประตูเรียกเจ้าของบ้าน แต่ไม่ว่าเขาจะเคาะจะเรียกยังไงก็ไม่มีเสียงตอบรับ แพมที่รู้สึกร้อน เธอจึงชวนเขากลับ เคิร์กที่เห็นว่าประตูไม่ได้ล็อก เขาก็บอกว่าขอเดินเข้าไปดูในบ้านก่อน เผื่อเจ้าของบ้านจะอยู่ข้างใน แพมจึงขอตัวไปนั่งรอข้างนอก ส่วนเคิร์กที่เข้าไปในบ้าน เขาก็ได้ยินเสียงแปลกๆอยู่ข้างหลังประตู ด้วยความที่เคิร์กสงสัยเสียงนั่น เขาจึงเดินไปเช็คดู จู่ๆเจ้าของบ้านก็โผล่ออกมา เขาสวมหน้ากากที่ทำมาจากหนัง ในมือของเขาถือค้อนขนาดใหญ่ และเขาก็เอาค้อนนั่นทุบหัวเคิร์กจนตายคาที่ ก่อนจะลากร่างที่ไร้วิญญาณเข้าไปในห้อง ส่วนแพมที่รออยู่ เธอรู้สึกว่าเคิร์กเงียบไปจึงเข้าไปตามในบ้าน แต่พอเข้ามาเธอก็ต้องตกใจ เพราะสิ่งที่เห็นตรงหน้ามันเต็มไปด้วยกระดูกของมนุษย์และสัตว์ต่างๆ ที่ถูกนำมาประดับตกแต่งบ้าน แพมรู้สึกช็อกและหวาดกลัวมาก เธอจึงรีบวิ่งออกไปจากที่นี่ แต่แล้วพอถึงประตู เธอก็ถูกฆาตกรกระชากตัวกลับเข้าไป มันลากแพมเข้าไปในห้องห้องหนึ่งก่อนจะอุ้มตัวเธอไปเกี่ยวไว้กับตะขอเหล็กและฆาตกรก็เริ่มลงมือเอาเลื่อยชำแหละศพของเคิร์กต่อหน้าต่อตาแพมที่กำลังกรีดร้องด้วยความเจ็บปวด เวลาได้ผ่านไปจนค่ำทางฝั่งของแฟรงคินพวกเขาที่รอแพมกับเคิร์กอยู่ก็เริ่มสงสัยว่าทำไมสองคนนั้นหายไปนานมากเจอรี่จึงอาสาจะออกไปตามหาพวกเขาโดยให้แฟรงคินกับแซลลี่รออยู่ที่รถเมื่อเจอรี่เดินไปที่สระตามที่แฟรงคินบอกเขาก็ได้ยินเสียงเครื่องปั่นไฟเจอรี่จึงรีบไปตามหาทั้งสองที่นั่นก่อนจะสังเกตเห็นผ้าคลุมของแพมอยู่ตรงระเบียงหน้าบ้านเจอรี่คิดว่าเคิร์กกับแพมซ่อนตัวอยู่เพื่อแกล้งเขาแน่ๆเขาจึงตะโกนบอกให้สองคนนั้นออกมาแต่มันก็ไม่มีเสียงตอบรับใดๆเจอรี่เลยตัดสินใจเดินเข้าไปดูในบ้านขณะนั้นก็มีเสียงแปลกๆดังออกมาจากตู้แช่เจอรี่ก็เลยไปเปิดดูก่อนจะพบว่าเป็นร่างของแพมที่นอนอยู่ข้างในแต่เจอรี่ยังไม่ทันจะช็อกฆาตกรก็โผล่ออกมามันเอาค้อนทุบหัวเขาจนเสียชีวิตจากนั้นมันก็เดินไปเช็คดูที่หน้าต่างว่ามีใครตามมาอีกไหม ตัดมาที่ฝั่งของแซลลี่ที่รอจนมืดทั้งสองก็เริ่มเป็นห่วงเพราะจนถึงตอนนี้ยังไม่มีใครกลับมาเลยแฟรงคินจึงชวนเธอไปขอความช่วยเหลือจากเจ้าของปั๊มแต่แซลลี่ไม่ไปเธอบอกว่าถ้าจะไปก็ต่อเมื่อแฟนของเธอกลับมาแล้วเธอชวนแฟรงคินออกไปตามหาคนอื่นๆแฟรงคินก็ดูกลัวๆไม่กล้าไปแต่สุดท้ายเขาก็ยอมไปด้วยเพราะกลัวถูกทิ้งให้อยู่ที่รถคนเดียวจากนั้นแซลลี่ก็เข็นพี่ชายของเธอออกตามหาเพื่อนๆพร้อมกับไฟฉายหนึ่งอันระหว่างทางก็มีแต่ป่าที่เต็มไปด้วยกิ่งไม้ทั้งสองก็ตะโกนเรียกเพื่อนพร้อมกับส่องไฟไปรอบๆขณะนั้นแฟรงคินเขาได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากพุ่มไม้แต่ยังไม่ทันจะส่องไฟไปดูฆาตกรก็โผล่ออกมามันใช้เลื่อยตัดร่างของแฟรงคินจนเขาเสียชีวิต แซลลี่ที่เห็นก็ตกใจจนสติแตกเธอวิ่งหนีสุดชีวิตถึงขนาดที่ว่ามีพุ่มไม้ขวางอยู่แต่เธอก็ยังแหวกออกไปได้ทั้งๆที่ผมของเธอเกี่ยวเข้ากับกิ่งไม้เธอหนีฆาตกรจนไปถึงบ้านหลังหนึ่งพอเข้ามาเธอก็รีบล็อกประตูแล้วขึ้นไปชั้นบนเพื่อขอความช่วยเหลือจากเจ้าของบ้านแต่แล้วเธอก็ต้องตกใจอีกครั้งเพราะในห้องมีศพชายหญิงคู่หนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้จังหวะนั้นฆาตกรที่ตามมามันก็ใช้เลื่อยฟันประตูจนพังและกำลังจะเข้าไปด้วยความที่ไม่มีทางเลือกเธอก็เลยตัดสินใจกระโดดหน้าต่างออกไปจากบ้านฆาตกรก็วิ่งไล่ตามเธอต่อจนแซลลี่หนีไปถึงปั๊มน้ำมันเจ้าของปั๊มที่เห็นก็รีบให้การช่วยเหลือเธอก่อนจะล็อกประตูเอาไว้แซลลี่ก็เล่าเรื่องทั้งหมดให้เขาฟังพร้อมกับขอให้เขาช่วยแจ้งตำรวจชายเจ้าของปั๊มก็บอกว่าเขาไม่มีโทรศัพท์ทางเดียวที่จะแจ้งได้ก็คือต้องขับรถไปที่นั่นพูดเสร็จเขาก็เปิดประตูเช็คดูฆาตกรพอรู้ว่าฆาตกรไม่อยู่แล้วเขาก็รีบไปขับเอารถมาจอดตรงหน้าประตูขณะนั้นแซลลี่ก็เหลือบไปเห็นเนื้อที่เขาย่างเอาไว้แต่เนื้อมันดูคล้ายกับชิ้นส่วนมนุษย์มากแถมตอนที่เขาเดินเข้ามาหาเธอในมือยังมีเชือกกับกระสอบอีกแซลลี่ก็เริ่มสงสัยว่าเขาต้องเป็นพวกเดียวกับฆาตกรแน่ๆเธอจึงรีบคว้าเอามีดแต่ก็ถูกเจ้าของปั๊มเอาไม้ฟาดหัวจนสลบไป จากนั้นมันก็ปิดปากมัดมือมัดเท้าแซลลี่ก่อนจะจับเธอขึ้นรถแล้วพาไปที่บ้านหลังนั้นระหว่างทางหนังก็จะเฉลยครับความจริงแล้วนับบินที่โบกรถเมื่อตอนต้นเรื่องเป็นลูกชายของเจ้าของปั๊มซึ่งคนที่ไปขุดศพที่สุสานจนเป็นข่าวใหญ่ก็คือเขานี่แหละส่วนฆาตกรที่ไล่ฆ่าแซลลี่ก็เป็นลูกเจ้าของปั๊มเช่นกันเจ้าของปั๊มเมื่อเห็นนับบินเขาก็ต่อว่าที่ลูกชายไปสร้างวีรกรรมเอาไว้จนเป็นข่าวก่อนจะขับรถพากลับไปที่บ้าน พอถึงพวกมันก็จับแซลลี่มัดไว้กับเก้าอี้ก่อนเจ้าของปั๊มจะสั่งให้ลูกไปพาตัวปู่ลงมาซึ่งปู่ที่ว่าก็คือศพที่นั่งอยู่บนเก้าอี้นั่นแหละครับเขายังมีชีวิตและเป็นพ่อของเจ้าของปั๊มพอพวกฆาตกรพาปู่มานั่งที่เก้าอี้พวกมันก็เฉือนนิ้วของแซลลี่และเอาไปให้ปู่ดูดกินเลือดแซลลี่ก็หวาดกลัวและตกใจเป็นอย่างมากเธอเริ่มช็อกและสลบไปต่อมาเมื่อเธอฟื้นขึ้นก็พบว่าพวกมันพาเธอไปนั่งร่วมโต๊ะอาหารแซลลี่จึงกรีดร้องขึ้นมาด้วยความหวาดกลัวก่อนจะขอร้องให้พวกมันไว้ชีวิตแต่ฆาตกรก็ไม่สนใจยิ่งเธอร้องและหวาดกลัวเท่าไหร่พวกมันก็ยิ่งหัวเราะชอบใจเท่านั้นจากนั้นพวกฆาตกรก็ตกลงกันว่าใครจะเป็นคนฆ่านับบินเลยเสนอให้ปู่เป็นคนลงมือเพราะสมัยก่อนปู่เป็นนักฆ่าที่โหดที่สุดของตระกูลพวกมันทุกคนเลยไปเตรียมอุปกรณ์ให้ปู่โดยการฆ่าจะเป็นการใช้ค้อนทุบหัวแต่ด้วยความที่ปู่แก่มากแล้วทำให้เขาไม่มีแรงแม้แต่จะถือค้อนหลานๆที่ดูอยู่ก็เริ่มหงุดหงิดแซลลี่จึงใช้จังหวะที่พวกมันแย่งค้อนกันกระโดดหนีออกมาทางหน้าต่างฆาตกรจึงคว้าเอาเลื่อยตามเธอออกไปพวกมันวิ่งไล่ตามเธอไปจนถึงถนนแต่แล้วในขณะที่แซลลี่กำลังจะถูกจับก็ได้มีรถบรรทุกวิ่งมาด้วยความเร็วทำให้ไอ้โรคจิตนับบินถูกชนจนเสียชีวิตเจ้าของรถบรรทุกก็รีบจอดและลงไปดูว่าเกิดอะไรขึ้นแต่เขายังไม่ทันจะช่วยแซลลี่ฆาตกรอีกคนก็ถือเลื่อยวิ่งตามมาติดๆคนขับรถจึงต้องวิ่งหนีเพื่อเอาชีวิตรอดเขาคว้าประแจที่อยู่หน้ารถมาได้เลยใช้ประแจนั้นปาใส่หัวฆาตกรจนมันล้มทำให้เลื่อยเฉือนเข้าที่ต้นขาของมันฆาตกรก็ร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแต่แล้วจู่ๆก็มีรถขับผ่านมาอีกคันแซลลี่จึงขอความช่วยเหลือและปีนขึ้นรถคันนั้นสุดท้ายเธอก็หนีพ้นจากฆาตกรก่อนจะหัวเราะออกมาด้วยความสะใจส่วนฆาตกรมันก็โมโหตัวเองที่ปล่อยให้เหยื่ออย่างเธอหนีรอดไปได้แล้วหนังก็จบเพียงเท่านี้ครับหนังเรื่องนี้ได้คะแนนจาก IMDb ไป 7.4 คะแนนและ 88% จากเว็บมะเขือเน่าอย่าลืมคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับว่าคุณชอบอะไรในหนังเรื่องนี้ถ้าชอบคลิปของผมก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามผมด้วยนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วเจอกันครับ